มิสแกรนด์กาฬสินธุ์ ชุด บวงสรวงศรัทธาพระธาตุยาคู พระธาตุยาคู หรือพระธาตุใหญ่ เป็นเจดีย์ที่ใหญ่ที่สุดในเมืองฟ้าแดดสงยาง เป็นเจดีย์ทรงแปดเหลี่ยมก่อด้วยอิฐ ปรากฏการก่อสร้าง3สมัยด้วยกัน งานบวงสรวงพระธาตุเทศกาลมาฆบูชา มาฆปูรมี ทวาราวดีมิ่งหล้า เมืองฟ้าแดดสงยาง ชาวบ้านเดินขบวนแห่แต่งกายด้วยชุดผ้าไหมแพรวา ราชินีแห่งผ้าไหม พร้อมด้วยผ้าพื้นเมือง และเครื่องสักการะพระธาตุ ตุงที่ชาวบ้านได้ตั้งใจทำมาสักการะตามศรัทธา เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา ยามตุงพริ้วไปกับสายลม เชื่อว่าจะช่วยปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกไป และนำสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ออกแบบและตัดเย็บโดย นายณคเรศ ศิริมูล Star bung Boutique